สวัสดีครับสวนเสรีไทยครับ ก่อนอื่นขอฝากเนื้อฝากตัวกับ นักวิ่งเจ้าถิ่นสวนเสรีไทยด้วยนะครับ นี่ครั้งแรกของผมเลยครับ ได้ยินชื่อมานานแล้วก็ ตอนวิ่งอยู่สวนนะว่ามีคนบอกว่าให้ลองมาสวนนี้สวนนี้นะตั้งหลายปีแล้วครับ ไม่เคยมาเลยครับ วันนี้เพิ่งจะได้โอกาสมาเป็นครั้งแรกเนี่ยครับ ชอบมากครับ ชอบมากสำรวจไปเรียบร้อยครับสามรอบกว่าๆครับ ก็ดีครับ ดีมากๆเลย ภูมิศาสตร์คล้ายๆสวนนวมินทร์นะครับ แต่ว่าชอบตรงที่มีสะพานข้ามบึง ด้วยครับ <laughs> สวนนวมินทร์มันไม่มีครับ มันต้องวิ่งครบรอบครับ แล้วก็ที่นี่ดูทัศนวิสัยเปิดโล่งสวยงามดีมากๆเลยครับ ที่ขี้มีครับสอง เอ่อห้องน้ำแบบ แบบในสวนเนาะจะ พังๆหน่อยครับ <laughs> สไตล์แปดศูนย์แต่ที่ดีก็มีครับอยู่ตรงห้องห้องสมุดครับ อันนั้นมีที่ฉีดตูดในห้องสมุดก็ดีครับ มีที่ฉีดตูด ชอบมากเลยครับ อันนี้จัดไปสามรอบแล้วครับ ไม่ได้ตั้งใจมาวิ่งครับ ก็ไปกินข้าวมันไก่ เออ ข้างหน้ามีข้าวมันไก่กับ สวัสดีครับ ข้างหน้ามีข้าวมันไก่ แล้วก็เตี๋ยวเป็ด อ่ะอันนี้ชอบมาก ทางเข้าออกมีเยอะ น่าจะมีชุมชนเยอะ แล้วก็หาของกินไม่ยากเลยแน่นอนครับ ชอบมากเลยครับ ไว้จะมาอีกบ่อยๆ สวัสดีครับ